คดีฆาตกรต่อเนื่องชาวฝรั่งเศสในประเทศไทยครับ ภาพรวมของคดีนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศเดียว เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าทั้งหมดนี้ครับ เราจะต้องย้อนไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 2000 ก่อน เพราะว่าในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในยุคที่การท่องเที่ยวแบบว่าเฟื่องฟูอย่างมากครับ ตอนนั้นได้มีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปครับหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ประเทศไทยถูกมองว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย ราคาถูกครับ สามารถอยู่ได้นาน และแทบไม่มีใครตั้งคำถามกับชาวต่างชาติที่เข้ามาใช้ชีวิตแบบเงียบๆสำหรับคนชาวต่างชาติครับ ส่วนใหญ่จะมาคนเดียวและพักในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดครับตามแหล่งเมืองท่องเที่ยว จนในวันที่ 3 มกราคม 2550 ครับตำรวจในท้องที่ได้รับการแจ้งเหตุเกี่ยวกับชายชาวยุโรปครับรายหนึ่ง อายุประมาณ 36 ปี พักในอพาร์ตเมนต์ย่านสุขุมวิทศพถูกพบในห้องพักของตัวเอง ไม่มีร่องรอยในการต่อสู้ ไม่มีทรัพย์สินสูญหายครับ แล้วก็ไม่มีบุคคลอื่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย รายงานเบื้องต้นได้ระบุไว้ว่า การเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และเนื่องจากผู้ตายไม่มีญาติในประเทศไทย คดีจึงถูกบันทึกไว้ในรายงานประจำและปิดอย่างรวดเร็วครับ 1 เดือนต่อมาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับ ได้รับแจ้งเหตุไม่ต่างกับที่กรุงเทพเลยครับ แต่รอบนี้เป็นที่เชียงใหม่นะครับ ชาวฝรั่งเศสอายุ 41 ปีครับ เขาได้เสียชีวิตในที่พักของตัวเองอยู่ในห้องเช่าเพียงลำพัง ในด้านของลักษณะครับ การตายจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับคดีที่อยู่ในกรุงเทพเลย คือไม่มีร่องรอยในการทำร้ายครับ ไม่มีการงัดแงะ ไม่มีพยานบุคคล ผู้ตายเป็นนักเดินทางอิสระ และก็ไม่มีเพื่อนในประเทศไทยด้วย ตำรวจสรุปว่าเป็นการเสียชีวิตที่ไม่พบอะไรผิดปกติทั้งนั้นครับ และปิดคดีครับ โดยใช้เวลาไม่นานมากนัก วันที่ 22 ต่อมาครับ ก็คืออีกประมาณสัก 2 เดือนถัดมา เหตุการณ์เกิดขึ้นครับ คล้ายๆกันอีกแล้ว แต่ว่าในรอบนี้อยู่ในจังหวัดของภูเก็ตครับ พนักงานโรงแรมแจ้งกับตำรวจว่าเจอนักท่องเที่ยวชาวยุโรปครับ เสียชีวิตในห้องพักครับ ผู้ตายเช็คอินในวันที่ 20 นะครับ อยู่เพียงลำพัง แต่วันที่ 22 ตายแล้วครับ ไม่มีคนมาเยี่ยม ไม่มีพฤติกรรมที่ผิดสังเกตด้วย เหตุการณ์ถูกจัดในหมวดหมู่ อุบัติเหตุหรือว่าภาวะทางสุขภาพ และจบลงเช่นเดียวกัน ถ้าเรามองแยกกันเป็นรายๆครับ เหตุการณ์ทั้งหมดดูไม่ได้น่าอะไรที่มันตกใจถึงขนาดนั้น มันดูเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติของประเทศท่องเที่ยวในขนาดใหญ่ ที่จะมีชาวต่างชาติเข้ามาและเสียชีวิตครับ จากเหตุการณ์ต่างๆ อยู่เป็นระยะระยะ แต่ว่ามันกลับมีสิ่งที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเหตุการณ์แบบเดียวกัน มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในไทยนะครับ ในช่วงวันที่ 9 สิงหาคม 2007 ที่เมืองบาร์เซโลนาครับ ประเทศสเปน ชายชาวฝรั่งเศสอายุประมาณ 39 ปีครับ เขาได้เสียชีวิตในอพาร์ตเมนต์เพียงลำพัง รายงานระบุว่าไม่มีร่องรอยในการทำร้ายนะครับ วันที่ 17 พฤศจิกายนครับ เมืองแฟรงก์เฟิร์ตครับ ประเทศเยอรมัน ชายชาวยุโรปครับ เสียชีวิตลักษณะคล้ายๆกันเลย วันที่ 2 กุมภาพันธ์ครับ 2008 ครับ เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสครับ รายงานเสียชีวิตของชายวัยกลางคนมีประวัติเดินทางที่บ่อยครับ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดกระจัดกระจายอยู่ที่คนละประเทศ คนละระบบ และคนละฐานข้อมูลครับ ที่ไม่มีใครเห็นภาพรวมเลย และในวันที่ 11 มกราคมครับ สถานทูตฝรั่งเศสได้รับรายงานการเสียชีวิตของพลเมืองในต่างประเทศถี่ขึ้นแบบผิดปกติ จากนั้นมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงสุลเริ่มรวบรวมข้อมูลบางอย่างแบบไม่เป็นทางการก่อนนะครับ และพบว่าบางเหตุการณ์มันคล้ายกันในหลายคดีครับ วันที่ 5 มีนาคม รายงานฉบับแรกถูกส่งต่อไปยังหน่วยของตำรวจที่ยุโรปครับ เพื่อขอความร่วมมือในการสอบสวน และในวันที่ 27 ครับ เมษายน มีการประชุมสำหรับเจ้าหน้าที่หลากหลายประเทศครับ ในยุโรปเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล เกี่ยวกับคดีชาวฝรั่งเศสเสียชีวิตในต่างแดน สิ่งที่เริ่มขึ้นครับคือรูปแบบคล้ายๆกันอย่างไม่น่าเป็นไปได้ ผู้ตายมักอยู่ในวัยทำงาน เดินทางคนเดียว ไม่มีครอบครัวครับ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และเสียชีวิตในที่พักส่วนตัว จนในวันที่ 16 มิถุนายนครับ หน่วยงานตำรวจยุโรปเริ่มสร้างฐานข้อมูลเฉพาะกิจเกี่ยวกับคดีเหล่านี้ครับ จากนั้นก็เอามาเปรียบเทียบกัน และในช่วงนั้นเองครับ ชื่อของชายชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเริ่มปรากฏขึ้นแบบซ้ำๆในเอกสารการเดินทาง และบันทึกการติดต่อในหลายประเทศครับ ในวันที่ 29 กรกฎาคม ข้อมูลบางส่วนถูกส่งมายังประเทศไทยครับ ผ่านช่องทางในความร่วมมือระหว่างประเทศ ตำรวจไทยเริ่มย้อนกลับไปดูในคดีของชาวต่างชาติที่เคยปิดไปแล้ว ในระหว่างปี 2006 ถึง 2008 ครับ จนในวันที่ครับ 12 สิงหาคม ตอนนั้นได้มีเจ้าหน้าที่สอบสวนครับ และพบว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมี 6 คดีในประเทศไทยที่มีลักษณะใกล้เคียงกันมาก ทั้งช่วงเวลา สถานที่และรูปแบบการเสียชีวิตครับ จนในวันที่ 9 กันยายนก็คือ 1 เดือนต่อมา มีการประชุมระหว่างตำรวจไทยครับกับผู้แทนหน่วยงานของยุโรปเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเดินทางของผู้ต้องสงสัย ต่อมาครับอีก 1 เดือนถัดมานะครับตำรวจสามารถระบุผู้ต้องสงสัยหลักได้ครับ จากการซ้อนทับของข้อมูลพาสปอร์ตครับ การเช่าที่พักและช่วงเวลาที่เหยื่อเสียชีวิต และอีก 1 เดือนต่อมาครับ ประมาณวันที่ 25 พฤศจิกายน มีการเฝ้าติดตามบุคคลดังกล่าวในกรุงเทพมหานคร จนในวันที่ 1 ธันวาครับ ตำรวจไทยร่วมกับหน่วยงานต่างประเทศนะครับ เข้าควบคุมชายฝรั่งเศสคนนี้ในอพาร์ตเมนต์ย่านใจกลางเมืองโดยไม่มีการต่อสู้ครับ จากคดีแรกในยุโรปเริ่มถูกตั้งข้อสังเกตแบบจริงจังครับ จนในวันที่สามารถจับกุมได้ใช้เวลาทั้งหมด 1 ปีเต็มในการประสานงานระหว่างข้ามประเทศ แต่ว่าถ้าหากนับจากการเสียชีวิตรายแรกในประเทศไทยนะครับ ช่วงปี 2007 จนวันที่จับได้จริง คดีนี้กินเวลายาวนานเกือบ 2 ปี สิ่งที่คดีนี้สะท้อนได้อย่างชัดเจนครับ ถ้าข้อมูลยังถูกแยกตามเส้นพรมแดน ฆาตกรก็จะมองเห็นช่องว่างก่อนที่จะทำครับ และในโลกที่การเดินทางข้ามประเทศได้ง่ายกว่าที่คิดภาพรวมของคดีจะไม่อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่จะอยู่ในการเชื่อมต่อข้อมูลเท่านั้นครับ และนี่คือคดีฆาตกรรมชาวฝรั่งเศสในประเทศไทยครับ ที่ตำรวจปิดรายงานว่าไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในท้ายที่สุดเราก็สามารถจับคนร้ายนั่นเองครับ โดยหน่วยงานของต่างประเทศที่เป็นคนเริ่ม